ผู้เข้าแข่งขันแก๊งต่อไปเป็นวงดนตรีจากจังหวัดมหาสารคาม วันนี้พวกเขาขอมาโชว์บนเวทีหมอลำฝังเพชรสักครั้ง พร้อมกับแรปเปอร์มาดกวนที่น่าคุ้นๆ โชว์ของพวกเขาจะม่วนขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ
ผมชื่อนายธนาวุฒิโคตรดีนะครับ ลูกหลานชาวตำบลนาขามาจากมหาสารคามครับผม
โอ้เสียงหล่อเนาะ
กับผมครับปายครับผมมือกีตาร์ครับผม
กับผมชวนมือกลองครับ
กับผมโด้มือคีย์บอร์ดครับ
ครับผมผมน็อตครับมือเบสครับผม
นักร้องชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อแม็กลานาครับ
แสดงว่าวงดนตรีนี้น่าจะมาจากทางเหนือใช่ไหมลานนา
มาจากมหาสารคามครับ
โอ้ย อ๋อ
ลานนาสารคาม
อ๋อลานนาสารคาม
ตรงๆไหมครับ
อ๋อ
ร้านไฮนาบ้านเฮาเนี่ยครับ
ลานหน้าลานมัน
แมนครับ
ลานตีฟาดเข่าเลย
ลานฟาดเข่า
มารวมตัวกันได้ยังไงครับ
เอ่อผม เปิดผมเป็นนักดนตรีแล้วก็เปิดร้านอาหารเองด้วยครับ ก็เป็นรุ่นน้องที่เรียนอยู่ด้วยกันผมก็เลยแบบชวนมาเล่นด้วยกัน
แล้วก็ ที่เสื้อเขียนว่าไงนะครับที่เสื้อนะฮะ
ขวัญใจสาวรถแห่ครับ
พวกเราเป็นขวัญใจของสาวรถแห่
ไม่ใช่ครับคือเพลงคือพวกผมเนี่ยไปเล่นดนตรีไปเล่นดนตรีที่ร้านแล้วทีเนี้ยมีลูกค้าที่ไปฟังเพลงเขาชอบแบบอยากให้ไปเล่นรถแห่ที่บ้านหน่อยพอดีลูกชายจะบวชอะไรประมาณนี้ฮะก็เลยได้ไปเล่นรถแห่ครั้งแรกแล้วรู้สึกแบบประทับใจชอบชอบมากแล้วทีนี้พอ เขาเห็นเล่นทุกวันทุกวันเงี้ยเขาก็เลยชอบแล้วเราไปเห็นหนุ่มสาวเนี่ยเขาไปเต้นแล้วทีนี้เขาชอบเขารักกัน แล้วบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบแบบผู้ชายเนี่ยไม่ชอบผู้หญิงเต้นเด้าฟ้าเด้าดินตีลังกาอะไร รู้รู้ไหมครับว่าเพลงนี้
เดี๋ยวมันเด้าฟ้าเด้าดินมันเต้นยังไง
คือมันก็เต้นแบบ
ใครก็ได้เต้นให้ดูหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ช่างแอร์ผมเต้นดีกว่า
ช่างแอร์ช่างแอร์ เอา เอามือกลองมือกลองมือกลอง
เอามือกลอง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  อันนี้เด้าดินเด้าดินเด้าดิน เออ มาแล้ว
เนี่ย ไปเห็นแค่เขาทำอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่าเขาชอบกัน
อ่า คือผู้หญิงเขาจะเต้นประมาณนี้
อ๋อ
แล้วทีนี้ผู้ชายไปเห็นแฟนผู้สาวเจ้าของเนี่ยเต้นอยู่รถแห่แบบ
อ่า
แบบเนี้ยเขาก็เลยแบบไม่ชอบไม่ชอบก็เลยบอกเลิกกลางรถแห่
อ่า
จับไมค์มาขอไมค์หน่อยครับให้ทิปด้วยหนึ่งร้อยบาทขอไมค์หน่อยครับ
อ่า
อ่าประกาศบอกว่าเขาเลิกกันซะเขาว่ามาผู้สาวรถแห่เต้นเดาฟ้าเดาดินอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ก็เลยมีแรงบันดาลใจ
เป็นเป็นที่มาของเพลงที่จะมาร้องวันนี้
ทำ ที่ ที่มาของเพลงเพลงนี้ครับ
แต่งเองหรือเปล่าครับ
อ่าเป็นน้องชายผมอีกคนหนึ่งครับเรียนดนตรีด้วยกันเขาแต่งให้ผมอยู่ที่ประเทศเกาหลีครับ
โอ้
เป็นน้องที่เรียนดนตรีด้วยกันที่มหาสารคามแต่ว่า
ครับอ่า
เขาไปทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีก็เลยส่งไกด์มาให้ผม ผมทำเพลงนี้คือผมทำด้วยความที่ตั้งใจมากครั้งหนึ่งในชีวิตผม
อ่า
ที่ผมต้องการอยากจะมาสื่อตรงนี้ให้ พี่น้องบ้านผมได้ได้ดูด้วยว่า
ครับ
นักดนตรีสารคามก็ไม่แพ้นักดนตรีจังหวัดอื่นนะครับ
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมครับผม
เชิญเลยครับ
โอเคครับ
สาวสาวส่งเสียงหน่อยเลย มา เฮ้เฮ้มามา ขอเงินแน่แม่ขอแน่จากสามสี่ร้อย ขอสิไปปลดปล่อยไปเต้นอยู่หน้ารถแห่ ขอโทษหลายๆมือนี้คอยอกหักเด้อแม่สิไปเต้นหน้ารถแห่บ่แค่ผู้ใดสิว่า เฮ้โยโยมามาเฮ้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  สร้างมันเถอะนาผู้บ่าวมันบ่เข้าใจ มันสิไปมักไผก็สร้างหัวมันบ่เกี่ยวสิไปหาเหลียวบังผู้บ่าวเฮ้อยู่หน้ารถแห่สมลอคักแท้ซึ่งแม่นมีแห้งอาหารตาบ่เงิดดอกผู้บ่าวเก่าสิไปหาเอาทางหน้าสิบ่หูซาไปเถอะนาขั้นคนเบิดใจ โย เฮ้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 ว้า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 เฮ้ว้า จัดไปเลยเซียวเราเพียวๆน้อเซียวจัด ไป
Hey yo, you know what time it is?
อย่าสไปเงินไพ่คนใจของเฮามัก มัว
It's time to แดกเหล้า baby.
มีรถแห่บ้านใดผ่านบ่ได้คันมีคนส่วน
ฮะ วัยรุ่นรองบางมา
แนวข่อยมักมวนแต่ผู้บ่าวเขา บ่เข้าใจ
Check it. How สบายเลยเป็นไรเจ้าสิมาหามข่อยยังโพดแท้เหลียวบางหน้าบ่เป็นแมวบ่สิได้แบมือของเงิน ยังทีมกับเป้าไปเลยเชิญผู้นี้ละเงินเพิ่นชายังไปทำไมความจริงมันยังเจ็บปวดมันรับรวมมันรับบนใดพกรนี่คือว่านอกหลายแล้วเป็นจังไหนทำใจบางแน่มาบอกเลยกันใจเฉยก็ทุกคนบอกเคยหักกันดีแม่แต่มันสร้างเหตุการณ์บนแท้แล้วมันนองมันแย่เป็นนาทีไอทำแม่มันผิดมองใดก็แท้หัวใจมันมักมวน พวกก็กลับมาสู้มันประกวนผู้ใดได้ละเขาบอกว่าเขาบดีแต่ฉันแต่สีสีดีละพูดดีว่าคนมันขายแต่อยากสิไปยังไงก็ได้ทำที่อยู่นานเราแท้ไม่ต้องไปแค่ผู้ใดตั้งสิผู้ใดมีเราก็เอามาเล่นในมันลืมสิบุคคลไรใจทำที่กับชีวิตเท่าใหญ่ให้ความเศร้ากับเงินเขาได้ไปให้เป็นลาบเราสัจใจยังเกาไหลและผู้บ่าวกา
หนึ่งสองสามสี่ เฮ้เฮ้ว้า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  เฮ้เฮ้ สร้างมันก็นา ผู้บ่าวมันบ่เข้าใจมันสิไปมากไปอ้อก็สร้างหัวมันโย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 สิไปหาเหลียวบังผู้บ่าวเฮ้อยู่หน้ารถแห่สมลอคักแท้สิแม่นมีแห้งอาหารตา บ่เงินดอกผู้บ่าวเก่าสิไปหาเอาทางหน้าสิบ่หูซาไปเถอะนาขั้นคนเบิดใจ สิไปหาเหลียวบังผู้บ่าวอยู่หน้ารถแห่สมลอคักแท้ซึ่งแม่นมีแห้งอาหารตา บ่เงินดอกผู้บ่าวเก่าสิไปหาเอาทางหน้าสิบ่หูซาไปเถอะนาขั้นคนเบิดใจ เย้ สมลอคักแท้ซึ่งแม่นมีแห้งอาหารตา สิบ่หูซาไปเถอะนาขั้นคนเมื่อใจ คนส่งส่งเสียงมา
ทำแล้วมันผิดบอกได้แค่คนแฉมันมากวน ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคณะกรรมการครับ
โอ้มีเซอร์ไพรส์ตรงกลางมันผมผมผมเคยเห็น มาแรปอยู่หลายวงเลยเนี่ย
ครับกับวงละไมหันษาครับ
โอ้วันนี้มารับเชิญ
ใช่ใช่ใช่
ครับใช่ครับมาร่วม สนุกกับพี่ๆด้วยครับร่วมทำเพลงกับพี่ๆด้วย
โอ้โห อยู่อยู่ในเพลงนี้เลยใช่ไหมครับหรือว่าหรือว่าเฉพาะรายการนี้
ใช่ครับ อยู่ในเพลงเลยครับ featuring ในเพลงขวัญใจสาวรถแห่เลยครับ
พลังมาเต็มเลย
ครับขอบคุณครับ
ฟังจากคุณครูสลาก่อนเด้อครับเด้อ ครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้พลังมาเต็มเลยเนาะ
<laughs>
สิ่งที่แสดงออกทั้งหมดเนี่ยที่มันดีที่สุดก็คือสามารถ สร้างแนวร่วมด้านความรู้สึกให้กับคนฟังได้ ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนดนตรีคนร้องและองค์ประกอบการแสดงทั้งหมดมันสามารถดึงทุกคนให้อยู่ร่วมอยู่ในความสนุกของพวกเราได้อันนี้คือความสำเร็จ
ครับ
นะฮะ
ครับผม
แต่ถ้ามองในแง่ของรายละเอียดบางทีมันอาจจะต้องมีการซ่อมแซมอะไรบ้างนั้นพี่อีทน่าจะลงรายละเอียดได้นะครับแต่ครูชื่นชมชื่นชมพลังแล้วก็การรวมตัว
ขอบคุณครับ ครับผม
และก็วิธีคิด ชอบชอบเนื้อเพลงนะทำให้เรารู้สึกได้และเห็นภาพ ของผู้สาวคนนั้นได้และก็ดนตรีก็มีกลิ่นอายของสาวขาร็อกมาปนหน่อยๆซึ่งก็บอกถึงการร่วมสมัยอันนี้เป็นเรื่องที่ลงตัวแต่ชอบมากคือการสามารถตรึงผู้ชม
ครับ ใช่ครับ
ให้อยู่ในหมวดหมู่ของอารมณ์ของพวกเราได้เก่งมากครับชื่นชมครับ
ขอบคุณครับ
วงลานนานะครับวันนี้ก็มาเต็มนะครับก็อย่างที่บอกครับเพลงนี้ถ้าขึ้นมาที่ไหนที่ไหนที่ไร บริเวณไหนก็ต้องเต้นกันแหละ
บึม
<laughs> ไงง่องฝุ่นตลบเลยแหละนะครับ ก็ ชื่นชมในการที่จะกล้าสร้างงานแบบแบบนี้ขึ้นมาก็ถ้าเราเห็นฟังง่ายๆเป็นเพลงทั่วไปในจังหวะดิสโก้ แบบนี้ก็ก็มีหลายๆเพลงเหมือนกันแต่วันนี้แม็กเอามาทำในแบบมีแรปเข้ามามันมีความ คล้ายๆกับมีเซอร์ไพรส์เข้ามาอย่างนี้ก็ก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเพลงมัน มันมีพลังอยู่แล้วมันทำยิ่งพอมีแรปเข้ามาเนี่ยมันทำให้เพลงมันน่าสนใจมากขึ้น เมื่อกี้กลายเป็นเราสนุกสนุกไปด้วยแล้วกลายเป็นเพลงมันจบเร็วด้วยซ้ำ อันนี้คือคือจุดเด่นเลยแล้วทุกคนมีพลัง เล่นออกมาแล้วมันมันสุดนะครับดนตรีทุกคนมืออาชีพแล้วแต่ในส่วนของพอเวลาเราเราเรามารวมรวมวงกันแล้วเนี่ยเอาในส่วนของแม็กก่อนนะครับตอนที่แม็กร้องเนี่ย ผมว่า แม็กยังใช้เสียงที่แม็กพูดอยู่ตอนที่พี่บอกว่าเสียงหล่อ
ครับผม
มันยังมีเสียงพวกนี้เยอะอยู่
อ๋อครับ
แล้วแล้วคราวนี้พอ พอทางแรปออกมาเนี่ยมันกลายเป็นพีคขึ้นอย่างนี้เลยอะ คือผมผมอยากให้มีความรู้สึกว่าถ้าถ้าแม็กใส่เต็มกว่านี้ใส่เสียงที่มันไม่ใช่เสียงแบบ คล้ายๆเสียงหล่อแบบผมไม่รู้นะแต่มันมันเสียงออกมาประมาณประมาณแบบอย่างนี้เลยถ้าใส่เสียงที่มันแบบ
แจ้งๆก็นี่
แจ้งแจ้งแบบ ฟังชัดๆสว่างสว่างใส่มาเลยพอแรปออกมาเนี่ยมันจะไม่มันจะบ่เกินกันหลายนะ
<laughs>
คือถ้าตอนนี้กำลังมันมันกำลังโดดพอแรปออกมามันโดดขึ้นมาเลยกลายเป็นว่าเราก็เป็นเราก็จะเป็นแบบว่าเหมือนลองรองพื้นไปก่อนไอตัวเนื้อหลักเนี่ยแต่พอแรปมามันจะพีคขึ้นมาเพราะเขาใส่เต็มมากพลังเขาเยอะผมผมมีความรู้สึกว่าเพลงนี้มันจะมันจะเต็มร้อยมากขึ้นคือให้สองคนเนี่ยเป็นอะไรที่เล่นแล้วให้มัน balance กันมากกว่านี้ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรที่จะติเลยนะคะ
ม่วนบ่
ม่วน
ครับขอบคุณครับ
รู้สึกว่าดนตรีร่วมสมัยนี่แหละ
<laughs> อ่า
มีแรปมีหยังเข้ามามันเฮ็ดให้บรรยากาศสนุกสนานขึ้น แล้วก็ กลุ่มวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มเพลงแบบนี้เนาะเขากำลังอยู่ใน
กระแส
อยู่ในกระแสที่คนกำลังสนุกสนานในช่วงนี้ก็คิดว่ากลุ่มลานนาของน้องๆเนี่ยอนาคตเนี่ยคงจะไปไกลกว่านี้แล้วก็พัฒนาสิ่งที่อาจารย์อีทแล้วก็ ครูสลาท่านได้ ติและชมไปนะคะดีใจที่ได้ รับฟังในวันนี้ด้วยค่ะ
ให้ผ่านไหม
นะ
ให้กำลังใจลูกหลาน
ให้ผ่านเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ได้เยี่ยมนะครับได้เป็นกำลังใจให้ครับผ่านครับ
ขอบคุณครับ
บ่มา สอง มองไปใส่ ก็บ่พอ
พอล่ำขึ้นมาเนี่ยโอ้ยจักสิหักคะแนนหม่องใด <laughs>
ฟัง